สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมใหม่นะครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปแบบว่าทีม speed ที่ดีที่สุดแล้วก็ทีมถึกที่ดีที่สุด ตอนนี้เนี่ย ไอ้สองทีมนั้นอ่ะไม่ใช่ละเราเปลี่ยนนะเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันนะว่ามันจะเป็นเป็นตัวละครแบบไหนนะครับ โอเคครับสำหรับทีม speed ตอนนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำเป็นทีมใหม่นะ ก็ทีมเก่าเนี่ยก็เก่งนะ ทีมนั้นก็เก่งนะไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะเป็นทีมที่เก่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทีมใหม่นะครับมันจะเป็นทีม อันนี้เลยครับ นี่ครับเป็นทีมอันนี้เลยนะจะเป็นทีม full damage เลือดไหลเนี่ยเป็นทีม full dot นะครับแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแน่นอนนะครับว่า damage เลือดไหลเนี่ยแรงมากๆนะแล้วก็แล้วเราไปดูทีมถึกกันนะครับที่มันจะเป็นเปลี่ยนไปใหม่นะ อ่ะเป็นจะเป็น ไอ ดี ของลุงบอลนะครับอยู่ไหน อ๋อไม่ใช่อันนี้ ตรงนี้ครับ นี่ครับสำหรับ ไอ ดี ทีมถึกใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อ่าปกติเนี่ยตัวละคร สายหงแดงเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวละครเนียวคิดใช่ไหมครับแต่ เจอตัดฮิวไปเนี่ย ผมก็เลยเลือกที่จะเอาตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละคร ลิซ่านะครับเอามาแทนตัวละครเนียวคิดนะครับเพราะว่าลิซ่ามันจะเพิ่มอัตราลด damage นะครับให้กับตัวละครแถวหน้านะซึ่งก็ถือว่าเยอะนะนี่ครับเพิ่มประมาณ เจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตีเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับทำให้ตัวละครแถวหน้าเนี่ยยืนได้ดีขึ้นนะครับก็ ความจริงเนี่ยถ้าไม่เจอทีมที่มันตัดฮิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ ใช้เนวคิดเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยมันก็มีการฮิวขึ้นมานะครับเพราะว่ามันตัดฮิวไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงก็ฮิวขึ้นมาแรงอยู่นะ แต่ถ้าหากว่าเจอไอโซคนที่ใส่โซขนมปังขิงคู่กับคีระเนี่ย ใช้ตัวละครลิซ่าเนี่ยตัวละครแถวหน้ามันจะ work กว่านะครับแล้วก็ตัวละครแถวหน้าเนี่ย มันจะเป็นตัวละครสายโล่นะครับซึ่งชนะทางตัวละครซุยฟงทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิรายุกิตัวละครป้าโอฮานะแล้วก็ อันนี้ที่เด็ดเลยนะครับเป็นตัวละครที่ผมพูดตามตรงเลยนะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถยืนรับ damage ได้ดีที่สุดในเกมนะผมบอกเลยครับว่าจริงๆครับดีที่สุดในเกมมันเป็นตัวละครที่ถึกมากนะมันมี passive โกงๆครับที่มันจะไม่โดนความเสียหายคีนะครับถ้าหากว่ายังเข้าเงื่อนไขมันอยู่นะอันนี้เนี่ยถือว่า โกงมากนะเป็น passive ที่น่ารำคาญมากนะคือมันไม่โดนคีอ่ะ อ่ะก็จะประมาณนี้ก็เป็นตัวละครสายโล่หมดเลยนะก็จะแนะนำครับสำหรับตัวละครแถวหน้าประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ทีมก่อนหน้าเนี่ยผมจะใช้เป็นป้าโอฮาน่าเนี่ยมา buff ใช่ไหมครับเวลามันตายเนี่ยมันก็จะเพิ่มอัตราลด damage ให้ตัวละครแถวหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้เนี่ย ผมลองแล้ว ผมลองหาวิธีทีมไหนเนี่ยที่มันจะชนะทีม speed เนี่ยที่ผมบอกว่าดีที่สุดน่ะผมลองหาวิธีนะที่มันจะมีทีมไหนชนะบ้างนะซึ่งผมก็จัดไปเรื่อยๆนะครับจนมาได้ทีมแบบนี้เนี่ยเออไอตัวละครชื่ออะไรกี่แล้วก็ตัวละคร โยริจิเนี่ยมันยืนไหวครับมันไม่ตาย มันไม่ตายในตอนที่ซุยฟงป่าแหละซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะถึกเลยอ่ะผมบอกเลยนะว่าถึกเลยนะมาเดี๋ยวเรามาดูครับเดี๋ยวผมจะพาไปตอนที่ผมจะใช้ทีมแบบเดิมก่อนนะแล้วก็เจอกับทีมนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะนี่ครับเป็นเกมที่ผมจัดทีมตั้งรับขึ้นมานะเพื่อจะมาลอง test นะครับโลกจิตเหมือนกันเนาะแบบว่า test ว่ามันจะมีทีมตั้งรับทีมไหนเนี่ยที่พอจะยืนรับ damage ได้ก็ไปเจอทีมนี้พอดีครับเดี๋ยวมาดูครับอ่ะจังหวะที่ซุยฟงป่านะครับ เห็นไหมครับ ไม่ตาย นี่ครับซุยฟงไม่ตาย เออไม่ใช่ดิ โยริจิไม่ตายแล้วก็ชิรายุกิไม่ตายเลยครับ ซึ่งมันโดน damage ของซุยฟงปาดนะ ชิรายุกิไม่ได้ติดศูนย์ตอนที่ซุยฟงปาดนะ เนี่ย มันไม่ตายครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะพลิกชนะได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไปลองแบบทีมที่ผมเคยจัดไปไว้ก่อนหน้านะ ซึ่งจริงๆเนี่ยทีมที่ผมเพิ่งคิดได้ตัวนี้นะ มันก็เป็นทีมเก่านะที่ผมได้จัดไปไว้ก่อนหน้านะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะว่าทีมใหม่ที่ผมจัดขึ้นมาเนี่ยมันจะผลมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ทีมนี้ก็ประมาณนี้นะ ตัวละครโยริจิแล้วก็ชิรายุกิเนี่ยมันไม่ตายนะครับ ในจังหวะที่ซุยฟงปาดนะ แต่บอกก่อนนะครับทีมใหม่มันก็ไม่ตายเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทำไมมันถึงดีกว่าทีมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เกมนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปกดวัดฝีมือเลยนะครับ มา อันนี้เงื่อนไขมันจะยุ่งยากหน่อยครับเพราะว่าผมไปตีคนที่ speed นำนะ มันก็เลยอาจจะต้องต้องรีครับ เพราะว่าถ้าตัวละครเราตายเนี่ย มันก็ไม่สามารถ combo ได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามารีก่อน
なに、少し黙っていろと言っているのだ。
เอฟซุยฟงปาดมาแบบนี้ได้อยู่นะ ยังไม่มีตัวไหนตายครับ ดูนะว่าจะติด อ่า ไม่ติดนะครับ แล้วก็เชลกิ ติดไหมติดแช่แข็งไหมโอเคครับ แบบนี้ไม่ติดก็ถือว่าได้อยู่นะ มาลุ้นที่ไอเซนครับ อ่าเยี่ยม เยี่ยมครับ แบบนี้อ่ะ คือไอ้บอทในเกมนี้เนี่ย ผมว่ามันฉลาดนะ ฉลาดมากครับ ตัวไหนที่มันจะตายเนี่ย มันจะไปซ้ำก่อนเลย ซ้ำลูกเดียวครับ ไม่สนลูกใคร
なに、
เอาใหม่ครับ ซุยฟงปาดไป
少し黙っていろと言っているのだ。
อ่าจังหวะนี้ครับ แล้วก็ นี่ ปกตินี่จะไปซ้ำโทเซนแล้วนะ เดี๋ยวรอดูครับ โทเซนเลือดน้อยกว่า อ่ะ รอดมาละนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นซ้ำแต่โทเซนเห็นไหม อ่า แบบนี้ได้อยู่นะ โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาดูแบบทีมนี้กันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะ วุนบัฟไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบียร์กุยานะ เพิ่มเลือดไหลไฟ แล้วก็เพิ่มฟูรี่ให้กับตัวละครแถวหลังนะ แล้วก็ตามด้วยโทเซนครับ ทิ่มไป ตายแน่นอนครับ แล้วก็โล่เด้งขึ้นมา สองล้านกว่านะ สองล้านสามแสนครับ ตามเอสค่าที่มีนะ
なに、
แล้วก็ซุยวงป่าไปครับ
少し黙っていろと言っているのだ。
จังหวะนี้ ชิรายุกิติดศูนย์ไปแล้วครับแต่ดูที่โฟกัสที่ตัวละครโยริจิครับ
ランサドール・フェルド。
อ่า นี่ผมบอกเลยครับว่าตัวละครไอตัวนี้เนี่ยโชคดีมากนะรอบนี้ เพราะว่าติดศูนย์กันถึงสองรอบเลยนะ แต่ยังไงก็ยังมีการตีธรรมดาครับ โดนนวดแน่นอนครับ อ่า มันยังติดศูนย์อยู่แล้วก็ทิ่มไป
なに、
คุณเลือดไหลโคตรแรงอ่ะคือมันหลายชั้นมากนะเห็นไหมครับ
少し黙っていろと言っているのだ。
เห็นความต่างไหมครับว่าตัวละครผมจะโฟกัสที่ตัวละครโยริจิตายเลยนะครับ รอบนี้เนี่ย หลังจากที่เนลซ้ำไปเนี่ยโยริจิตายนะครับ แต่ทีมก่อนหน้าเนี่ยโยริจิไม่ตายนะครับ เราตีธรรมดาเนี่ยมันติดบล็อกรัวๆ แล้วก็ชิรายุกิไม่ตายนะ แล้วก็ชิรายุกิด้วยครับ มันไม่ตาย แต่ทีมนี้เนี่ย ถ้าตัวละครชิรายุกิมันไม่ติดศูนย์เนี่ย ตายไปพร้อมกันแน่นอนครับในจังหวะที่ซุยฟงปาดเข้าแล้ว แล้วก็เนียวทิมเข้าเนี่ย ยังไงก็ตายทั้งทีมแน่นอนนะครับ นี่ครับคือความต่างมันเลยดีกว่าทีมก่อนหน้านะครับ ที่ไม่สามารถปิดได้นะ มันมีโอกาสที่จะโดนสวนครับ แต่ทีมนี้เนี่ย มันปิดได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทีมใหม่แต่ไม่ได้ใหม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นทีมที่ผมใช้ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เอามาแนะนำนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยผมจะให้เป็นตัวละคร นี่ครับ สำหรับแค่ตำแหน่งนี้นะ ซึ่งถ้าเอาตัวละครเนลเปิดก่อนเนี่ย ปิดไม่ได้นะ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ทีมที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านะครับ แทนนะครับ แต่ แค่สลับตำแหน่งนิดหน่อยครับ เปลี่ยนโลกเลย ปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยคือเหลือๆมันสามารถปิดตัวละคร โยริจิได้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวละครที่น่ากลัวนะ โยริจิเนี่ยผมบอกเลย น่ากลัวกว่าชิรายุกิอีกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำทีมนะครับ ฟูลและหลายนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บุยบุยบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีครับผม